สวัสดีครับ จากบ้านหวย Channel ครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ลงทุนเล่นหวยนะฮะเล่นหวยเล่นหุ้น <laughs> อ่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้านะครับ <coughs> เราจะพูดถึงเลขปักหลัก ปักหลักร้อย ปักหลักสิบ ปักหลักหน่วยบนนะครับ งวดที่แล้วก็เอาอยู่ทั้งหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยครับ ก็ <coughs> สำหรับปักหลักร้อยนี่ยังไม่ผิดเลยนะฮะ จากปีห้าแปดเป็นต้นมานะครับ ถึงงวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ตัวสีแดงนะครับ หลักร้อยนะครับ งวดวันที่ สิบหก กันยายนนี้นะครับ เป็นงวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับ หลักร้อยขาดหนึ่งกับห้าครับ หลักร้อยขาดหนึ่งกับห้า แปดตัวก็มีศูนย์ สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ต่อไปจะให้ดูหลักสิบนะครับ หลักสิบก็ใช้ของเดิมนะครับ ของงวดที่แล้ว ตั้งแต่ปีห้าแปดเป็นต้นมานะครับ ถึงงวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดผิดไปแค่สี่งวดนะฮะ มาผิดเอาในปี <coughs> ในปีปลายปีหกสามแล้วขึ้นปีหก ปีหกสี่นะครับ หนึ่งงวดนะครับ ปีหกสี่เริ่มงวดสี่สิบสองนะครับ แล้วมาถึงงวดปัจจุบันนี้ก็สิบงวดมาแล้วนะ ก็ยังผิดมางวดเดียว คืองวดที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ หลักสิบ สีน้ำเงินนะครับ งวดวันที่สิบหกกันยาหลักสิบขาดสองกับเจ็ดนะครับ ขาดสองกับเจ็ด ครับ หลักสิบก็มีศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ไม่ทราบจะเอาอยู่ไหมใช้ก็ระวังด้วยนะ อย่าประมาท เพราะว่า เรามีร้อยกว่างวดมันก็ต้องมีหลุดนะ พยายามคัดสูตรดีๆมาให้นะครับ <coughs> หลักสิบขาดสองกับเจ็ดนะครับ ต่อไปดูหลักหน่วยนะครับ <coughs> ขอโทษ ตอนนี้ฝนตกมากนะครับ ฝนตกเยอะมากนะครับ แล้วก็น้ำท่วมหลายที่นะครับ ธรรมชาติจะวิกฤตลงทุกวันนะ เนื่องจากคนอาศัยอยู่บนโลกระบายนี้เยอะแยะมากขึ้น แต่ละคนก็จะมีลักษณะการ ที่รักษาทรัพยากรธรรมชาติไม่เหมือนกันนะ บางทีซักเพื่อซักผ้าก็เทลงน้ำนะครับ ก็ ตัดต้นไม้ตัดไม้นะครับทำลายป่าทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับ ภาวะโลกร้อนน้ำแข็งขั้วโลก น้ำแข็งขั้วโลกเหนือนะครับละลาย เมื่อน้ำแข็งละลายน้ำทะเลก็จะสูงขึ้นนะครับก็ทำให้ พื้นที่เราก็ต่ำลงเพราะพื้นที่เราก็ถูกฝนชะล้างลงไปทุกทุกทุกวันทุกวันทุกวันนะ พื้นที่ก็ต่ำลงเวลา มีฝนตกหนักๆมานะครับ น้ำก็เอ่อท่วมนะครับน้ำทะเลก็หนุนขึ้นมานะครับก็ทำให้น้ำท่วม นี่ท่วมสมุทรปราการนะ ครับทางพัทยาก็ท่วมนะครับ รถมิด เสียหายหมดตอนนี้ใครจะเก็บรถก็ต้องยกไว้ที่สูงก่อนนะฮะถ้าไม่ใช้ ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียหายนะครับ ต่อไปหลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยนี้ยังไม่ผิดเลยเหมือนกันนะครับ หลักหน่วยยังไม่ผิดเลยนะครับตั้งแต่ปีห้าแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเป็นต้นมานะครับ มาถึงงวดร้อยสี่ ร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับงวดที่แล้วขาดหนึ่งกับเจ็ดนะออกสี่เจ็ดห้านะครับ หลักหน่วยงวดวันที่หนึ่งเอ่อสิบหกกันยานี่ขาดศูนย์กับเจ็ดนะครับขาดศูนย์กับเจ็ด ก็จะดูแปดตัวนะครับ วิธีทำสองตัวบนนะครับก็เอาหลักสิบมาจับกับหลักหน่วยได้แปด แปด หกสิบสี่ชุดนะครับ หกสิบสี่ชุดเสร็จแล้วก็หาตัวมาเกลี่ยอีกสักสี่ตัวก็จะเหลือประมาณสี่สิบแปดชุดนะครับ เหลือสี่สิบแปดชุดใส่หลักร้อยออกไปอีกแปดตัวก็ สี่สิบแปดคูณแปด คิดนะฮะ ก็จะได้สามตัวตรงสามร้อยแปดสิบสี่ชุดถ้า ในเว็บไซต์ก็ถือว่าลงทุนได้เพราะมันจ่ายถึงเก้าร้อยนะจ่ายถึงเก้าร้อยบาท ถ้ามันไม่ผิดมันก็คุ้มเนาะ นะครับสมมติเราเล่นตัวละบาทนะฮะ สามร้อยแปดสิบสี่บาท มันจ่ายเก้าร้อยฮะ มันก็จะเหลือห้าร้อยกว่าบาทนะ นะครับ อันนี้ก็คือปักหลักนะปักหลักร้อยขาดหนึ่งกับห้า ปักหลักสิบขาดสองกับสาม สองกับเจ็ดนะครับโทษ ปักหลักหน่วยขาดศูนย์กับเจ็ด ดังนั้นเลขเจ็ดนะครับซึ่งเป็นเลขที่มาบ่อยมากงวดนี้ก็ไม่น่าจะมาสิบหน่วยนะครับ ไม่น่าจะมาทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับถ้าตามสูตรนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับมันอาจจะหลุดได้นะครับอาจจะหลุดได้ ครับ ก็ เอาไปใช้ก็ บรรยาบรรยังกันบ้างนะครับ ไอ้ผมก็เวลาเล่นผมก็โลภนะใช้ งวดก่อนก่อนสามงวดก่อนเนี่ยใช้แต้มใช้ใช้ปักหลัก ใช้ดับโต๊ดไปตัดนะฮะมันมามันเอาไม่อยู่ทั้งสามงวดเลยผมตัวผมเองนะครับ เอาไปตัดโต๊ดเอาไปตัดเต็งมันก็เลยหลุดหมดพองวดนี้ไม่ใช้นะไม่ใช้ตัวตัดโต๊ดแต่ใช้แต้มมาตัดนะ ใช้แต้มร้อยสิบหน่วยตัดสองสี่หกเอาดันหลุดหกแต้มอีกนะฮะ หกแต้มก็คือออกสี่เจ็ดห้านะสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหกเอา หลุดหกแต้มนะครับ ครับอันนี้ก็คือเลขปักหลักนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็ เวลามีโฆษณาก็อย่ากดข้ามนะครับ ขอลองให้ดูหน่อยนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ